Oh, I'ma do it a cappella.
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับแม่ปาล์มช่อง YouTube แม่ปาล์ม Happy Days อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะทุกคนแม่ปาล์มจะมาทำคลิปแกะกล่องลองชิมนะคะ คือเราสั่งมาหลายกล่องมากนี่ก็ใช่นะคะแต่ว่าจะไม่ได้แล้วว่ากล่องนี้มันคืออะไรนะคะเดี๋ยวเราลองมาแกะดูพร้อมกันเลยนะจ๊ะ แม่ปาล์มสั่งมาจาก Shopee นะจ๊ะ ถ้าใครที่ดูคลิปรีวิวของแม่ปาล์มแล้วนะคะอยากจะซื้อตามนะคะเดี๋ยวแม่ปาล์มจะส่ง ลิงก์ไว้ใต้คลิปนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะแจ้งชื่อร้านให้ด้วยนะคะว่าสั่งมาจากร้านไหนนะคะ ก็ใครอยากได้นะคะก็คือให้เข้าไปใต้คลิปแม่ปาล์มนะคะแล้วก็กดที่ลิงก์นะคะแล้วก็เข้าไปพิมพ์ชื่อร้านตามที่แม่ปาล์มได้แจ้งไว้ให้ได้เลยนะคะ กล่องนี้นะคะสิ่งที่แม่ปาล์มสั่งมาก็คือ จริงๆรู้แหละว่าเป็นอะไรแต่มันไม่รู้ว่าอยู่กล่องไหนนะคะ แกะออกมาแล้วนะคะก็จะเป็นเต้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 น ก๋วยจั้บญวน จั้ฟฟี่นั่นเองนะคะแม่ปาล์มสั่งซื้อมาทั้งหมด3ห่อด้วยกัน3ห่อด้วยกันนะจ๊ะ นี่3ห่อนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูว่ามีรสอะไรบ้าง อันนี้สูตรดั้งเดิมนะคะนี่สูตรดั้งเดิม สูตรดั้งเดิมหมดเลย แต่ว่าซองข้างหลังสีไม่เหมือนกันเลยนะคะคิดว่าคนละรสกันเลย วันที่18นะคะเดือน4ปี63เพิ่งผลิตนั่นเองนะจ๊ะ มาดูนะคะ ข้างในก็จะมีอะไรแถมมาให้เราบ้างนะคะก็จะมี ผงปรุงรส นะคะผงปรุงรส เส้น นะคะแล้วก็มีใส่ หอมเจียวมาด้วยนะคะเนี่ย หอมเจียวโอเค เดี๋ยวแม่ปามว่าจะไปลองต้มกินดูนะคะ ลองต้มกินดูเนี่ยไม่เคยกินมาก่อนเลยก็อยากจะสั่งมารีวิวดูนะคะว่า แกะออกมาเป็นยังไงกินแล้วรสชาติเป็นยังไงนะคะโอเคเดี๋ยวแม่ปามขอตัวไป ต้มก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวจะมากินให้ดูค่ะ
I'ma do it a cappella.
นะคะทุกคนเสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับ จั้บญวนตราจั้ฟฟี่นะคะ นี่ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะคล้ายๆเส้นขนมจีนนะคะทุกคน นี่ก๋วยจั้บญวนนะจ๊ะ นี่คือครั้งแรกของแม่ปาล์มที่ลองกินนะคะ เส้นขนมจีนแล้วก็ใส่หอมเจียวใส่พริกนะคะ เดี๋ยวเราลองชิมดูนะคะว่ารสชาติเป็นยังไง ผงซุปของเขานะคะไม่ใช่ผงซุปน้ำซุปของเขานะคะรสชาติคล้ายๆกับ มาม่าหมูสับนะคะ พอคำที่สองแล้วเริ่มเข้ารสชาตินะคะก็คือ จะมีความเค็มๆนะคะแล้วก็ความกลมกล่อมของน้ำซุปนะคะความเผ็ด ของพริกนะคะ แล้วก็หอมหอมเจียวนะคะ นี่ถ้าลองบีบมะนาวใส่สักนิดนะน่าจะแซ่บ แต่ถึงไม่ใส่มะนาวก็อร่อยแล้วค่ะ ต้องชิมคำที่สองนะคะถึงจะรู้รสชาติ โดยรวมแล้วอร่อยนะคะของจั้ฟฟี่นะคะเดี๋ยวแม่บัมจะลองทำคลิปชิมของเจ้าอื่นๆดูบ้างนะคะว่ารสชาติเป็นยังไงนะคะ แม่บัมสั่งซื้อใน Shopee นะคะ3ห่อ100 บาทนะคะ แล้วก็แม่บัมใช้ส่วนลดโค้ดส่วนลดแล้วก็ คะแนน หักไปนะคะก็เหลือ สั่งซื้อมา3ห่อ70 กว่าบาทนะคะ ใครที่อยากได้อยากลองชิมนะคะ ก็กดเข้าไปใต้ลิงก์นะจ๊ะ ใต้คลิปนี้นะคะจะเป็นลิงก์กดเข้าไปแล้วก็พิมพ์ว่าก๋วยจั้บญวนก็จะเจอเลยนะคะ วันนี้บ๊ายบายไปก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบาย